ตอนนี้เรามาดูองค์พระที่ ถ่ายรูปด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ ตรงนี้เป็นพระกันนะครับ ตรงใบหน้าก็มีรอยแตกให้เห็น มีเส้นลักฝังติดอยู่ มีร่องรอยของมวลสารซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ ส่วนพระเกศก็ ทะลุซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะครับ มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ จุดดำจุดแดงก็ยังพอมองเห็น ภาพนี้เป็นบริเวณหน้าอกนะฮะ หัวไหล่ทั้งสองข้างวางสมดุล ซอกแขนลึก รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพวงแขน ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติของความเก่า บริเวณหน้าท้องก็มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีร่องรอยของ ลักเก่าที่ยังติดอยู่นะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีรอยแตกทั่วทั้งองค์เหมือนกัน ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นใจจีวร ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ พระที่กดพิมพ์ได้ลึกหรือชัด มักจะเห็นพระบาทซ้ายอย่างชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวา ตรงนี้เป็นเม็ดดินกำแพง ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เราเห็นพวกสีขาวของผงวิเศษผงพุทธคุณ ซ่อนอยู่ข้างใน เห็นก้อนมวลสารต่างๆ เห็นเศษลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ เห็นรอยแตกที่มีเส้นลักฝังติดอยู่ พื้นผิวมีความแห้งสนิทเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ภาพนี้เป็นภาพ ฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ มีความเก่าให้เราเห็น